อายุ สี่สิบสอง เดือน ทักษะ หลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอันตรายได้เอง อุปกรณ์ รูปแก้วแตกหรือของมีคม รูปสัตว์ที่เป็นอันตราย รูปหม้อ กระทะที่อยู่บนเตาไฟ เป็นต้น แนวทางปฏิบัติ หนึ่ง ผู้ฝึก สอนให้เด็กรู้จักสิ่งรอบตัวที่เป็นอันตราย และวิธีหลีกเลี่ยงจากรูปภาพ เช่น เตากำลังร้อน อย่าจับเตา เดี๋ยวมือเจ็บ อย่าเดินไปทางที่มีเศษแก้ว เดี๋ยวแก้วบาดเลือดออก
อ่า นี่ครูกิฟมีรูปภาพอะไรลูก รูปภาพเตา
แก๊ส
ใช่ค่ะ มันเปิดไฟอยู่ใช่ไหมคะ มันร้อนไหมคะข้าวหอม มันร้อนใช่ไหมคะ ข้าวหอมเอามือจับได้ไหมคะ ไม่ได้ มันร้อนเดี๋ยวมือเจ็บนะคะ อ่า ข้าวหอมคะ อันนี้ภาพอะไรคะข้าวหอม
แก้ว
แก้วมันเป็นยังไงคะข้าวหอม
มันแตก
แก้วมันแตก แล้วเวลาข้าวหอมเดินไปเนี่ย ข้าวหอมเดินไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแก้วบาดเลือดออกใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ
สอง ผู้ฝึก แนะนำพ่อแม่ผู้ปกครอง สอนให้เด็กรู้จักสิ่งรอบตัวในชีวิตประจำวันที่เป็นอันตรายและวิธีหลีกเลี่ยง
คุณยายคะ คุณยายอาจจะต้องสอนน้องเพิ่มเติมนะคะ เช่น เวลาเขาอยู่ที่บ้านหรือที่โรงเรียนเนี่ย อะไรที่เป็นอันตรายกับเขาบ้าง แล้วก็สอนวิธีหลีกเลี่ยงสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ เช่นอย่างนี้ค่ะ อ่ะ ถ้าข้าวหอมเจอรูป แก้ว อ่ะ แก้วมันตก บาดอย่างเงี้ย ข้าวหอมเดินไปได้ไหม อ่ะ ไม่ได้ เพราะว่ามันบาดเท้าอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ คุณยายลองสอนให้ดูนะคะ
ข้าวหอมคะ นี่ นี่รูปอะไรคะ
แก้ว
แก้วมันทำไมคะ
มันแตก
มันแตก มันแตกแล้วหนูเดินไปเหยียบได้ไหม เพราะอะไร
มันก็
เดี๋ยวมันจะเป็น
แผล
ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สาม ผู้ฝึก แนะนำพ่อแม่ผู้ปกครอง สอนในขณะที่เกิดเหตุการณ์จริง เช่น เมื่อเด็กหกล้ม ถูกของมีคมบาด สัมผัสของที่ร้อน หรือปีนขึ้นที่สูง สอนให้เด็กระมัดระวังและหลีกเลี่ยง
คุณยายคะ ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์จริงๆ เช่นเขาหกล้มอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คุณยายจะต้องบอกว่า อ่ะ ข้าวหอม ระวังทางเดินนะลูก อย่างเงี้ยค่ะ พื้นลื่นอยู่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
สี่ ผู้ฝึก แนะนำพ่อแม่ผู้ปกครอง ควรจัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้ปลอดภัย
และที่สำคัญนะคะ เวลาอยู่ที่บ้านเนี้ยค่ะ เราต้องจัดสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัยนะคะ มีมีดหรือยาฆ่าแมลงเนี้ย เราต้องวางให้พ้นมือน้องนะคะ